พิเศษสามเลยเนาะ
อืม เช้าเช้าโล่งคอ สวัสดีค่ะ มาเจอกันมื้อเช้าอีกแล้ว โอ้ยเสียงไปไหน <coughs> ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ อืม มาค่ะมื้อเช้าก๋วยจั๊บ โอ้ยดูดิ ดูดิ ไปไปไม่ต้องพูดเยอะ เข้าเรื่องเลย เส้นหมี่ก๋วยจั๊บ ร้านประจำของเรา ให้แบบ จุกๆเลย อืม หมูกรอบเอ่ย หนังหมูเอ่ย เลือดเอ่ย ไข่เอ่ย ไป
เป็นมัน สวย
ป้าเดี๋ยวก็เหล่าก๋วยจั๊บนะ
นี่อ่ะ
ถุงใส่ถุง
อืมอร่อยเหมือนเดิม
เอาก่อน
หมูกรอบ เลือดมาเป็นวุ้นๆเลย อืม
ร้านก๋วยจั๊บ เออ ก๋วยจั๊บเส้นก๋วยจั๊บหมดใช่ไหม เออ
เจ๊เกาเหลานี่เอาเป็นเครื่องก๋วยจั๊บใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็พิเศษสามถุง
หนังหมู
เส้นก๋วยจั๊บ
ยุยๆเลยเห็นไหม
เอาเส้นก๋วยจั๊บ พิเศษสาม
เครื่องแน่นเวอร์ร้านเนี้ย หมูกรอบ
มือหมุนน่ะ
ผู้ช่วยหายหมดเลยอ่ะ
ผู้ช่วยยังไม่มา วันนี้คิดว่าเขาไม่มาหรอกนะเป็นวันอาทิตย์
กว่าจะ กว่าจะมาก็หมดแล้วมั้ง
เออ วันอาทิตย์ก็คงไม่มาหรอกเขาคิดว่า
เหรอ ไอ้อะไรอ่ะชื่ออะไรที่มีลูกอ่ะ
คนไหนอ่ะ
ไอ้ที่ว่าชื่อ
ไอ้น้องมน
มนเหรอ
จ้า
ไปไหนมันแล้วอ่ะ
ไปทำงานไง
เหรอ
วันนี้ธรรมดาวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะหยุดทุกอาทิตย์ ไอ้ขาเขาที่เขาไม่มาเขาคิดว่าที่คนหยุดเขา
เหรอ
เราที่คนหยุดเขาก็จะให้ทุกคนช่วยเขาไม่มาช่วย
เดี๋ยวเขาเหลาเติมเครื่องเลย
นี่ งาน
อือหือ นี่พวกเธอดูดูชามของผู้ชายนะ อร่อยไม่อร่อยดู ไม่พูดเยอะ อืม มีเหลือ เลือดค่ะ อือหือ เลือดเขาไม่เหม็นอับไม่เหม็นคาวนะ เลือดเขาอร่อยฮะ อร่อยมาก
มันกินยากอยู่
ใครอ่ะ
ปกติทำงาน
อ๋อพี่ไปทำงาน มีวันหยุดแล้วเขาล็อกดาวน์
ไป
ธรรมดายังอิ่มเนาะพิเศษจะขนาดไหน
ดีมันยังมีลมให้ มันยังไม่มาเลย
ไข่ต้ม ไปนะคะปิดท้ายคันนี้นะคะ
พิเศษสามเลยเนาะ
อืม เช้าเช้าโล่งคอ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บ
รู้เรื่องไหมนะจะมา